สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีอาการของวัยทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการร้อนวูบวาบ หงุดหงิดง่ายใจสั่นนอนไม่หลับนะคะ หรือมีอาการผิวแห้งแสบคันค่ะ อารมณ์แปรปรวนนะคะ ความจำไม่ค่อยดี ไม่มีสมาธิ มีอาการซึมเศร้าในบางครั้งนะคะ นี่อาจจะเป็นอาการวัยทองได้นะคะ เริ่มตั้งแต่ผู้หญิงอายุ 40 ขึ้นไป บางท่านก็เริ่มเป็นแล้วนะคะ เนื่องมาจากว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของเราลดน้อยลงค่ะ จึงส่งผลทำให้เกิดความเสื่อมโทรมในร่างกาย เกิดปัญหาต่างๆตามมานะคะ รวมถึงปัญหาริ้วรอยนะคะ ที่เรากังวลใจ รวมถึงโรคกระดูกพรุนด้วยค่ะ ระบบเผาผลาญก็ลดน้อยลงบางครั้ง ทานอาหารเท่าเดิมแต่ว่าน้ำหนักมากขึ้นนะคะ และอาจจะเกิดโรคร้ายตามมาไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกต่างๆค่ะ วันนี้นะคะเราขอนำเสนอนะคะคำตอบของวัยทองค่ะ เราสามารถนะคะดูแลปัญหาเหล่านี้นะคะด้วยคุณค่ามหัศจรรย์ไฟโตเอสโตรเจนที่ได้จากเมล็ดแฟลกซ์นะคะ เป็นคุณค่าที่ปลอดภัยกว่าฮอร์โมนทดแทนค่ะ ในต่างประเทศนะคะเขานิยมทานเมล็ดแฟลกกันเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าประโยชน์นะคะของเมล็ดแฟลกก็คือบรรเทาอาการวัยทองได้โดยตรงค่ะ เขาช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ดูแลกระดูกของผู้หญิงวัยทองค่ะ ช่วยคุมน้ำหนักต้านอนุมูลอิสระนะคะ และยังช่วยลดไขมันในเลือดได้ทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ และยังช่วยยับยั้งมะเร็งต่างๆนะคะ ทั้งมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยต่างๆ มั่นใจได้นะคะ ในผลิตภัณฑ์ไบโอแฟลกของเรานะคะ ก็มีส่วนผสมของเมล็ดแฟลกซ์นะคะ เป็นหลักเลย แล้วยังผสมด้วยขมิ้นชันนะคะ สมุนไพรไทยนี่เองค่ะ เขาจะช่วยนะคะ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจในผู้หญิงวัยทองค่ะ ป้องกันภาวะกระดูกพรุนนะคะ และป้องกันมะเร็งได้หลายชนิดค่ะ นอกจากนี้นะคะไบโอแฟลกซ์ยังประกอบไปด้วยมะขามป้อมนะคะ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ และลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันไม่ดีนะคะ ก็คือ LDL และเพิ่มไขมันชนิดดีคือ HDL ค่ะ และยังช่วยป้องกันภาวะตับอักเสบ เนื่องจากภาวะไขมันพอกตับได้อีกด้วยนะคะไบโอแฟลกซ์นั้นเหมาะกับใครนะคะ ทานได้เลยตั้งแต่สตรีอายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะ ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะคะ หรือผู้ที่อยากจะป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะ ในคุณผู้หญิงค่ะ ผู้ที่มีปัญหาสิวผมร่วง นะคะ อันเกิดมาจากว่าเรามีฮอร์โมนเพศชายสูงเกินไป เราทานไบโอแฟลกซ์ได้นะคะ ตัวนี้ส่วนประกอบใน 1 เม็ดนะคะ จะมีเมล็ดแฟลกนะคะ ผงแฟลกอยู่ 150 มิลลิกรัมนะคะ ต่อ 1 แคปซูลค่ะ และมีสารสกัดจากมะขามป้อม 20 มิลลิกรัม สารสกัดจากขมิ้นชัน 15 มิลลิกรัมค่ะนะคะ 1 กระปุก 60 แคปซูลนะคะ ราคา 520 บาทนะคะ นี่ก็เป็นขวดจริงของ BioFlex เลยนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ ไบโอแฟลก พลัส ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ดูแลวัยทองค่ะ ด้วยเมล็ดแฟลกนะคะ มะขามป้อม แล้วก็ขมิ้นชันค่ะ 1 กระปุกนะคะ บรรจุ 60 แคปซูลค่ะนะคะ ตรงนี้เรามีเครื่องหมายอย.นะคะ ชัดเจนค่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลนะคะ มีวันผลิตวันหมดอายุนะคะ มั่นใจได้ว่าสั่งผลิตภัณฑ์กับเรานะคะ เป็นสินค้าใหม่ที่ออกมาจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรงนะคะ และโรงงานของเราได้มาตรฐาน ISO IEC 17025 มีมาตรฐาน GMP และยังได้รางวัลอย. Quality Awards อีกด้วยค่ะ มั่นใจได้นะคะ นี่คือ 1 ขวดนะคะ 60 เม็ด 520 บาทนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักไลน์แอดพรชนกมาได้ ขอบคุณมากค่ะ